สวัสดีค่ะ วันนี้มิยน้อยกับลุงเด่นก็มาเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราจะมาที่บ้านดำนะคะ ของอาจารย์ถวัลย์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะนู่นค่ะ กำลังเดินไปนะคะออกจากที่จอดรถแล้วนะคะ นำเที่ยวโดยลุงเด่น ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะคะไม่ใช่น้อยพากินพาทำพาเที่ยวตามสไตล์คนแม่บ้านเราก็จะมาดูบ้านดำกันนะคะ
เพื่อนร่วมงานด้วยกันเดี๋ยวทำงานไม่สนุก
ตรงนี้ เป็นของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนะคะ เดี๋ยวไม่ได้พาไปเบิ่งข้างในนะคะ นี่คือบ้านดำนะคะ นี่คือบริเวณข้างนอกอะค่ะ สวยงามนะคะ เป็นบ้านดำนะคะ เดิน เดินขึ้นไปเลยลูก เราจะพาไปดูว่าข้างในมีอะไรนะคะ เป็นครั้งที่สองที่ไม่น้อยมาตรงนี้นะคะ บ้านดำจังหวัดเชียงรายนะคะ ดูไม้แกะสลัก นี่เป็นของเก่าแก่นะคะ ไม่ได้สร้างขึ้นใหม่นะคะ เป็นของ ของเก่าแก่เลย นี่คือ คนที่สร้างนะคะ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนะคะ เป็นรูปปั้นของท่านนะคะ ไม้ทั้งท่อนนะคะ เป็นต้นๆเลยเห็นไหมคะ ด้านบนสุดยอดเลยค่ะ
หงส์หงส์เหรอ
นี่คือของแท้นะลูก หนังจระเข้ตัว นี่คือจระเข้ของแท้เลยนะคะ ดูว่าเพิ่นแพร่ออกมาแล้วตัวบักใหญ่ปะคะ อย่างใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เป็นเขาวัวเขาควายนะคะ เขากวาง เดี๋ยวเราก็จะเบิ่งกันไปเรื่อยรอบนะคะเดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ในในในหลายมุมนะคะ อันนี้เป็นของเก่าโบราณเลยนะลูก ตรงนู้นนะยิ่งมีแต่ของไอ้เก่าๆฝั่งนู้น ดูต้นไม้ดิต้น เสาทั้งต้น จระเข้ อันนี้งูนะคะ มาดูงู หนูดูงูดิลูก ขาบงูจริงๆอ่ะ หลายเม็ดนะคะสี่ อู้ห้าหกเม็ดได้นะคะนี่หัว นี่คือตัวหัวนะคะ ยาวไปพุ่นนะคะ แล้วก็จะเป็นเขาควาย เอามาดัดปรุงเป็นปรับปรุงมาเป็น เก้าอี้นั่ง นี่ค่ะเห็นปะคะ งานฝีมือจริงๆเป็นงานแบบ จิตรกรรมเนาะค่ะแล้วก็เป็นงานฝีมือ เนี่ยจระเข้ คิดเบิ่งว่าจระเข้ขนาดนี้อ่ะหนังขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยสิจักปีคิดเบิ่ง อายุเยอะพอสมควรเนาะ นี่น่าจะหลายร้อยอายุเยอะนะถึงจะได้หนังออกมาขนาดนี้
นี่เจ้าไก่ทองไงครับ
ใช่
โอ้นั่นหอยจริงไหม
หอยจริงสิคะ ของจริงทั้งนั้น เดี๋ยวเราจะออกไปดูด้านนอกกันเนาะ
บ้าน
นี่นายพ่อออกมาข้างนอกนะคะเข้าเบิ่งข้างนอกอีกด้านหนึ่งว่ามีอย่างแน่นะคะ
รถเต็มตลอดนะครับ
เนี่ยค่ะ
ที่แก
เป็นบ้านน้อยๆน้อยๆมีบ้านหลายหลังบอกเรื่องเล่าหลากหลายมากมายนะคะ
ศิลปินแห่งชาติของจังหวัดเชียงรายครับ แกเสียไปแล้วก็ แต่ว่า
แต่แกสร้างผลงานไว้เยอะแยะเลย อาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนะคะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงของจังหวัด เชียงรายและก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยนำนะคะเดี๋ยวมีหน่อยกะ จะพยายามทายให้เบิ่งว่ามีอหย่าง หาเบิ่งกันบอนะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกมุมนึงนะคะดูปืนสมัยโบราณ นี่คือเรือเรือที่อุ้ยอุ้ยแม่แม่แม่ ข้าตะเบิง นี่คือเรือที่ขุดออกมาจาก ไม้เป็นท่อนนะคะแล้วกระจก เรือขุดนะคะนี่คือเรือขุด ต้นไม้เป็นต้นเลยนะคะแล้วก็กระจกออกมานะคะ ไม้ทั้งต้นนะคะเป็นเรือขุดนะคะ นี่คือโบมทรายเขาเห็นไหมคะภาคเหนือภาคอีสานบ่แตกต่างกันเลยนี่คือโบมทรายเขานะคะเวลาเรานึ่งข้าวเหนียวแล้วนะคะเราจะเทใส่จังซี่นะคะพี่น้องเมืองต้นไม้สิต้นใหญ่ส่ำใดขนาดโต๊ะยังกว้างขนาดนี้นะคะ เนี่ยเหมือนบ้านย่าบ้านย่าก็มี ที่สายข้าวอ่ะแต่ของย่ามันเป็นกลมๆ อืมมันกระด้งใหญ่
นี่ไง
อืมใช่ ดูกระด้งใหญ่กระด้งยักษ์ที่เก็บข้าวเห็นไหม เนี่ย อีสานก็มี เขาเรียกโบมใส่ข้าว
ออมโบมไหมใช่อยู่โบมบ้านผมเรียก อะไรนะคนเหนือเรียกกัวเขา
แต่อีสานเขาเรียกโบม ตะกร้าใหญ่ไส้ไงไส้ไงพี่น้องเห็นว่าไส้ไง เดี๋ยวพาไปดูปืนโบราณ นี่ก็ใช่เห็นไหมเนี่ย นี่ไงปืนโบราณดูหรือยังลุงเด่น
ดูแล้วครับ
นี่ค่ะปืนโบราณสำหรับการยิงนะคะหรือว่าการล่าสัตว์สมัยก่อนนะคะ ใส่เป็นคล้ายๆปืนลูกซองปืนยาวนะคะ ของทุกอย่างมีที่มาและที่ไปห้ามจับนะคะดูได้อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในอีกมุมหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อคลิปเอา มุมนี้ก็จะเป็นมุมคลองใหญ่และข้างใหญ่นะคะ ในวัดบ้านดำนะจ๊ะ ของอาจารย์ถวัลย์เหมือนเดิมนะคะ ของใหญ่ กล้องใหญ่ ของใหญ่และข้างใหญ่นะคะ ออกไปจากนี้ก็คงไม่มีอย่างแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณว่าเป็น เป็นบ้านเก่าเป็นบ้านโบราณให้เบิ่งเป็นซุ่มๆไปนะคะและเป็นจุดๆนี่เนี่ยก็จะขอปิดคลิปในบ้านดำไว้แค่นี้นะคะขอบคุณลุงเด่นนะคะที่พามาเที่ยวได้รักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ